สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำการใส่ปุ๋ย กล้วยไม้ที่ติดขอนไม้แบบนี้นะครับ กล้วยไม้ต้นนี้ก็เป็นเอื้องผึ้ง ก็จับมัดติดขอนรากก็เดินได้ดี ไม่ต้องใส่เครื่องปลูกวัสดุปลูกใดๆเลยนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ย โดยใช้ปุ๋ยละลายช้าแบบง่ายๆ จะได้ไม่ต้องดูแลหลายครั้งหลายขั้นตอนนะครับ ก็โดยเราจะใช้ตะกร้าปุ๋ย อันเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ไม่ยากครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใน Shopee นะ มีร้านขายเยอะแยะเลย เราจะใส่ปุ๋ยละลายช้าเข้าไป มีเกล็ดเล็กน้อยนะครับ ปุ๋ยละลายช้าอย่าใส่เต็มนะครับ เวลาปุ๋ยละลายช้าเขาโดนน้ำเขาจะพองออกมาแล้วเม็ดจะดูใหญ่ขึ้น ถ้าใส่เต็มเนี่ยจะเกิดการดัน ให้ตะกร้าปุ๋ยเปิดออกหรือไม่ก็เม็ดปุ๋ยแตกนะครับ ดังนั้นใส่ประมาณสามในสี่ก็พอ ใส่เสร็จแล้วก็มาปัก ไว้ที่ส่วนบนของกล้วยไม้ครับ เวลา รดน้ำ ปุ๋ยก็จะ ทำการละลาย แลกเปลี่ยนกับน้ำนะออกมา สู่กล้วยไม้ให้ได้กิน โดย ปกติแล้วสูตรปุ๋ยละลายช้าก็จะอยู่ประมาณสามเดือนครับ เราก็ ทำแบบนี้ไว้สามเดือน พอครบเวลาแล้วก็มาถอด ออกแล้วก็เทปุ๋ยเก่าทิ้ง ซึ่งก็จะมีแต่เปลือกกับน้ำนะปุ๋ยพวกนั้นไม่มีปุ๋ยแล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ย เข้าไปใหม่ ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยแค่นี้เองครับ ใครๆก็ทำได้ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ